ฝายยายลมอยู่คู่กับชาวบ้านตำบลทุ่งโป่งมาหลายสิบปี แต่ตอนนี้ฝายที่รับใช้ชาวบ้านเกิดความเสียหาย จึงต้องการคนมาดูแล มูลนิธิปิดทองหลังพระได้รับทราบปัญหาจากชาวบ้าน จึงได้ประสานงานกับหน่วยงาน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และวิชาการ ให้เข้ามาร่วมกันระดมพลังสมอง และแรงงานในการดูแลฝายยายลม
พื้นที่ในบ้านเฮาที่ทางปิดทองขึ้นมาสร้างฝายให้ เต็มไปด้วยสีเขียว โดยที่เกษตรที่ทุกลมลุกที่ขายได้ในภาคฤดูแล้งหรือฤดูฝนกระซังครับอยากให้พี่น้อง ระลึกถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัว
และในวันนี้เมื่อฝายยายลมกลับมาแข็งแรงและรับใช้ชาวบ้านได้อีกครั้ง ฝายยายลมได้ทำให้ชาวบ้านทำนา ทำไร่ ทำสวน ได้ผลดีขึ้น มีรายได้ ลูกหลานกลับบ้าน อยู่กันพร้อมหน้า ความแข็งแรงของฝายไม่เพียงแต่กักเก็บน้ำไว้ใช้ แต่ยังหมายถึงการกักเก็บความสุขของชาวบ้านตำบลทุ่งโป่งให้อยู่ไปตราบนานเท่านาน